United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่นและจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง นาวาฟโอกา นักข่าวจากสื่อซาอุดีอาระเบีย หรือซาอุดีสปอร์ตมีเดียได้ทวีตว่า ชีคจาซิมบินฮามัดอัลธานี ยังไม่ยอมแพ้เรื่องการซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่อย่างใด และทางกาตาร์เองเตรียมยื่นข้อเสนอเพิ่มเติมเป็นรอบสุดท้ายเป็น หกพัน ล้านปอนด์ จากตอนแรกเหมือนจะยอมทุ่มแค่ ห้าพัน ล้านปอนด์เท่านั้น ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจเด็ดขาดเรื่องอนาคตของอักเซล ตวนเซเบ้แล้ว เขาจะย้ายทีมไปแบบไม่มีค่าตัว หลังหมดสัญญาจนจบซีซั่นนี้ โดยที่ผ่านมาตวนเซเบ้ถูกส่งให้หลายทีมยืมตัว ทั้งแอสตันวิลล่า นาโปลี และสโต๊กซิตี้ อัฟรามเกลเซอร์เดินทางมาเชียร์ทีมหญิงลงสนามนัดชิงถ้วย เอฟ เอ คัพที่จะพบกับเชลซีเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา และหลังจบเกม อัฟรามเดินทางมายังโซนที่มีสื่อรออยู่ ก่อนมีนักข่าวรายหนึ่งตะโกนถามว่าจะใช้เวลานานขนาดไหนเนี่ย อัฟรามไม่ได้สนใจคำถามดังกล่าว ก่อนจะเดินตรงดิ่งออกจากสนามและปล่อยให้นักข่าวคนนั้นเคว้งกันต่อไป อิลมาเทียโนสื่อในอิตาลีได้รายงานว่าคิมมินแจแนวรับทีมชาติเกาหลีใต้ของนาโปลีตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้ว โดยก่อนหน้านี้สื่อก็เคยรายงานว่านักเตะคนนี้มีค่าฉีกสัญญา สี่สิบสามจุดห้า ล้านปอนด์และใช้ออปชั่นนี้ได้ในเฉพาะระหว่าง หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมปีนี้ มิเกลเดลานีนักข่าวระดับสูงจาก The Independent ได้รายงานว่าเครเกอร์โคเบลนายทวารของดอร์ทมุนด์กลายเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแอบส่องดูอยู่ แม้ว่าจะอยู่ในขั้นตอนการต่อสัญญากับ เด เค อาร์ ก็ตาม ซึ่งเทนฮากมองว่าเป็นการสร้างการแข่งขันและเพิ่มตัวเลือกทางด้านแท็กติกนั่นเอง แอนดี้เนลเลอร์ นักข่าว tier หนึ่งสายไบรตันโฮฟอัลเบียนจาก The Athletic ยู เค ได้รายงานว่าแม้ว่าลิเวอร์พูลจะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับอเล็กซิสแม็กอาลิสเตอร์อย่างต่อเนื่อง และพร้อมจะจ่ายค่าตัว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ แต่นักเตะมีเหตุผลบางอย่าง ถ้าจะย้ายออกจากไบรตันจะต้องได้เล่น ยู ซี แอล เพียงเท่านั้น และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน อี พี นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจ จารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ